ปลาฟรีครับปลาฟรีครับ ไม่ใช่ผู้กำกับถ้าเกิดเราทำที่แรกๆอย่างเงี้ยเกิดใครเข้ามาเขาเห็นปุ๊บเขาอาจจะ
ดีค่ะดีขอให้มีทุกวันทุกวันนะคะ
คือว่าตอนนี้เราก็เดือดร้อนเนาะ
ใช่โควิดค่ะ
เนี่ย พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ได้มีการ จัดตั้งตู้ปันน้ำใจขึ้นนะครับ
เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 15 มกราคม ที่สภ.เสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกชนะชัย เกษมวงศ์ ผู้กำกับการสภ.เสม็ด พร้อมด้วยพันตำรวจตรีดนัย เสถียรเขต สารวัตรป้องกันปราบปราม และนายพรชัย ไพฑูรย์ แกนนำกลุ่มรักเสม็ด พร้อมทั้งร้านโรจน์ปลาเผา ได้ร่วมกันเปิดตู้ปันน้ำใจ โดยนำสิ่งของต่างๆสำหรับบริโภค อาทิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไข่ไก่ นม และน้ำดื่ม มาบรรจุในตู้ปันน้ำใจ เพื่อให้ประชาชนในละแวกใกล้เคียงที่ประสบปัญหาภัยจากไวรัสโควิด-19 ทำให้ตกงาน ไม่มีอาหารรับประทาน มารับได้จากตู้ปันสุข เมื่อประชาชนทราบข่าว ก็ต่างทยอยมาเอาสิ่งของไปบริโภคกันอย่างต่อเนื่อง พันตำรวจเอกชนะชัย เกษมวงศ์ ผู้กำกับการสภ.เสม็ด กล่าวว่า ช่วงนี้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมาย จากปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ระลอกที่ 2 ทำให้ตกงาน ไม่มีอาหารรับประทาน จึงได้ตัดสินใจตั้งตู้ปั่นน้ำใจไว้ที่บริเวณหน้าสภ.เสม็ด เพื่อให้ประชาชนเอาไปรับประทานกัน ถือว่าเป็นการเยียวยาเบื้องต้น เพื่อให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ได้มีอาหารรับประทานประทังชีวิต นอกจากนี้ใครอยากจะมาร่วมปันน้ำใจให้พี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนลำบาก ก็สามารถมาบริจาคให้กับทางสภ.เสม็ดได้ ทางสภ.เสม็ดยินดีรับบริจาค ซึ่งจะนำมาใส่ตู้ปันน้ำใจ ไว้ให้ผู้ได้รับผลกระทบมารับไป ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือสังคมให้รอดพ้นจากภัยโควิด-19
ดีค่ะดีขอให้มีทุกวันทุกวันนะคะ
คือว่าตอนนี้เราก็เดือดร้อนเนาะ
ใช่โควิดค่ะ
ช่วงนี้โควิดรอบสองนี่ลำบากไหมฮะ
ลำบากมาก
ลำบากฝ่ารอบแรกไหมครับ
ลำบากมาก
ฝ่ารอบแรกเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้ก็แย่นะ
แย่มากๆรายได้ก็ไม่มี
ครับอยากให้ผู้ใจบุญเอามาเติมให้อย่างนี้ตลอดไหมครับ
ทุกวันทุกวันค่ะ
ครับผม
ขอให้ผู้ใจบุญมีสุขภาพแข็งแรง
ครับผม
นะครับ เราก็ได้มีการ จัดตั้งตู้ปันน้ำใจขึ้นนะครับสำหรับ บริการประชาชน
ครับ
ในละแวกย่านนี้นะครับ โดยที่ ในเมื่อเราเริ่มแล้วก็จะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวเสม็ด มาช่วยกันนะครับ ช่วยกันสนับสนุนในเรื่องสิ่งของนะครับ
ครับจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเติมได้ไหมฮะ
ครับได้ครับก็สำหรับขอฝากถึงผู้มี ใจอยากจะแบ่งปันนะครับ สิ่งของที่เหลือใช้นะครับ หรือว่าที่อยากจะ แจกจ่ายกับผู้ที่ขาดแคลนกว่านะครับ ก็ขอให้เอามาใส่ตู้ได้เลยนะครับ ก็ยินดีสำหรับ ที่จะมาร่วมงานนะครับ